สวัสดีค่ะ พบกับพีช Wonderpeach นะคะ คลิปวันนี้นะคะกลับมาอีกครั้งกับ Favorite of the Month นะคะ เดือนนี้เนี่ยขอควบ สอง เลยละกันทั้งเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะ เพราะว่าพีชไม่ได้ทำของเดือนตุลาคมไป เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย คลิปล่าสุดที่สุดท้ายของเดือนตุลาคมที่ทำก็คือ Favorite ของเดือนกันยายน แล้วก็เลยแบบ มันจะใกล้กันไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยรวบ สอง เดือนควบกันมาอยู่ในคลิปนี้นะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่า สอง เดือนนี้เนี่ยมีอะไรที่เป็น Favorite บ้าง The History of Whoo Ja-Seng Essence นะคะ เป็นสกินแคร์ที่มีโอกาสได้ลองประมาณเดือนหนึ่งแล้ว แล้วชอบมาก เสียงสูงเลยนะคะ คือตัวนี้เนี่ย ตอนแรกที่พีทบอกว่าเราไปเกาหลีเราจะซื้อตัวที่เป็น White Radiance ของยี่ห้อนี้มา แต่ว่าก็มีโอกาสได้ลองจะเซงอันเล็ก แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอะมันเหมือนเป็นแบบ มันเหมือนเป็นสกินแคร์ที่ครอบคลุมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น มีความกระชับแบบนุ่มขึ้นนู่นนั่นนี่คือมันมันมันมากกว่าแค่ความขาวอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันเป็นการบำรุงแบบระยะยาว แล้วก็เลยลงทุนกับขวดนี้นะคะ ก็ซื้อที่สุวรรณภูมิก็จะได้เป็นแบบ gift set มาอันนึงเลย คุ้มมากๆ แล้วก็ที่ชอบเลยคืออย่างแรกเราไม่แพ้สองคือมีความรู้สึกว่าผิวมันดีขึ้น มันดีขึ้นมากจริง ๆ แล้วก็น่าจะเป็นสกินแคร์ที่ใช้แบบระยะยาว อารมณ์ประมาณแบบ Estee เอ เอ็น อาร์ หรือว่าตัวแบบ Sulwhasoo First Care อะไรอย่างเงี้ยที่เราใช้แบบต่อเนื่องกันมาเป็นปีๆ แล้วผิวมันดีขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแบบ favorite of the year ด้วยค่ะ มาถึงลิปบำรุงกันบ้างนะคะ ตัวที่ใช้อยู่ตอนนี้เราชอบมากๆ ก็คือ Covermark Real Finish Brightening Lip Essence ยู วี นะคะ ตัวนี้เนี่ยพีทพูดถึงไปในเคล็ดลับการดูแลริมฝีปากของพีทเรียบร้อยแล้วชอบมากๆ และสีที่พีทชอบใช้คือเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ มันมันเป็นสีที่ชัดกว่าสีอื่นจะออกอมส้มนิดนึง แล้วก็รู้สึกว่าให้ลุคที่ดูสดใสแล้วปากของเราก็ดูแบบดูระเรื่อแบบระเรื่อจริงๆอะไรเงี้ย ตัวนี้แบบแฮปปี้มากแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับปากได้ค่อนข้างดีนะคะ cushion ที่แบบวอลแวร์มากรักมาก cushion ตัวนี้นี่ไปเที่ยวกับพีทุกทริปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไต้หวันฮ่องกง อากาศร้อนอากาศหนาวฝนตก แบบลมแรงหรือว่าเหงื่อไหลมันดีมากเลยอะคือตอนนี้ก็ใช้ cushion ตัวนี้อยู่นะคะแล้วก็รีวิวแบบ full review ไปแล้ว แล้วก็พอโพสต์ใน Facebook คือมีหลายคนแบบใช้แล้วชอบมาก รวมถึงเพื่อนสนิทพีทเองก็แนะนำนางไปให้ไปลองให้ไปซื้อแบบนางก็ฟินมากจริงคือมันเป็น cushion ที่ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งในใจเลย เพราะว่าชนะ Estee ชนะ วาย เอส แอล ไปเรียบร้อยแล้ว มันให้ผิวที่เนี่ยมีความเป็นงานผิว cushion แต่ไม่เยิ้ม ไม่หนัก ไม่ไหล ติดทน คุมมันดี คือดีไปหมดเลย แล้วนี่หน้ามันดูแบบมันดู bright มันดูผ่อง ชอบมาก มากมาก love จริงๆ ดีมาาก ถ้าไม่ใช้ cushion นะคะ พีชก็จะลงเป็น makeup base แทนค่ะ ตัวนี้นะคะ Park and Son Long Keep Base ค่ะ แบรนด์นี้เนี่ยรู้จักจากพี่มด Cinnamon Girl นะคะ เขาแบบไลฟ์แล้วเราก็เห็นว่าแบบ เฮ้ย มันน่าสนใจมาก ๆ เลยอะแล้วไปเกาหลีทริปเนี่ยที่เพิ่งผ่านมาเมื่อเดือนตุลาคม แล้วก็ไปเจอเคาน์เตอร์ของนางก็ไปลองนู่นนั่นนี่ ปรากฏว่าชอบ base ตัวนี้มาก ๆ นะคะ เป็น base ที่เนื้อมันจะแบบ เนื้อมันจะนุ่มๆเบาๆ แบบเหลวๆนิดนึง แล้วก็ทาไปบนผิวแล้วรู้สึกว่าผิวมันดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ช่วยให้เครื่องสำอางติดทนมากขึ้น พีชจะใช้ base ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาพูดถึงแป้งกันเนาะ base ตัวนี้เนี่ยช่วยให้ผิวมันดูแบบ มันดูดีอ่ะ มันดูละมุน มันดูนวล แล้วหลังๆมาเนี้ยพีชก็ไม่ค่อยจะลงรองพื้นเท่าไหร่ แล้วก็ช่วงช่วงไหนที่แบบถ้ายิ่งผิวดีๆก็จะลงแค่ base ตัวนี้แล้วก็ตามด้วยแป้งเลยนะคะ แป้งที่พูดถึงเมื่อกี้ก็คือ Maybelline New York Clear Smooth All in One นะคะ พีชใช้สี ศูนย์สอง Nude Beige โอเค มันอาจจะเลอะเทอะช่างมันนะ เราข้ามไปมาถึงตัวเนื้อแป้งนะคะ พีชเคยรีวิวแป้งตัวนี้พูดถึงไปในถูกและดีของเรา แล้วก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้ดี มันแบบมันเยอะมันหมองมันมัน คือพีชรู้สึกว่าเขาปรับสูตรหลังจากที่พีชโพสต์คลิปนั้นไปเมื่อปีที่แล้วอะไรเงี้ยเขาปรับสูตรมาเรื่อยๆ แล้วก็แบบบางอันก็แย่ บางอันก็ดี แต่ว่าอันนี้คือเขาส่งมาให้ลองทุกเฉดสีเลย แล้วชอบมาก เป็นแป้งที่แบบเนื้อดีเหมือนที่เราเคยลองครั้งแรกเหมือนแบบ first impression ของเรากับแป้งตัวนี้คือมันดี แล้วมันก็ดีแบบนั้น แต่ดีขึ้นมากขึ้นตรงที่ว่าพี่รู้สึกว่ามันแบบมันเนียนขึ้นแล้วก็ติดทนมากขึ้นนั่นเองนะคะ ยังไงก็ถ้าใครหาแป้งอยู่ก็ไปลองดูตัวนี้นะคะ ชอบมากใช้ทุกวันเลยจริงๆเนาะแต่ว่าพัฟเนี่ยพีชเปลี่ยนเป็นพัฟของของญี่ปุ่นอะตอนนั้นซื้อมาแบบสต็อกไว้เยอะ คือพัฟจริงๆของนางจะค่อนข้างแข็ง แล้วพอปัดแป้งออกมามันแอบไม่ค่อยสวย ก็แนะนำเป็นใช้แปรงในการลงแล้วกันนะคะ มาถึง bronzer กันบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ทุกวันทุกลุคเรียกได้ว่าจะแบบติดตัวตลอดเวลานะคะ นั่นก็คือ Wet n Wild Contouring Palette Contour นะคะ สีที่พีชใช้เนี่ยพีชไม่แน่ใจว่าคือสีอะไร อันนี้คือสีอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ Dolce de la สักอย่างหนึ่ง <laughs> อ่านไม่ออก แต่ว่ามันจะมีสองเบอร์นะคะ พีชใช้เบอร์นี้แล้วพีชรู้สึกว่าเป็น bronzer ที่ดีมากๆ อันวันนี้ก็ใช้นางนะ แล้วก็ blend ง่าย สีดี ติดทน รวมถึงแป้งสีขาวนวลๆตรงนี้นะคะ พีชใช้เซตใต้ตาแล้วแบบบอกเลยว่าใต้ตาดู bright แล้วก็ดูแบบสว่างขึ้นนะคะ แบบดีอ่ะ ดีอ่ะ จริงๆ พกไปฮ่องกง พกไปกรุงเทพทุกทริปอะไรอย่างเงี้ย คือแบบชอบมากนะคะ ยังไงก็ไปลองดูกันได้นะคะ Wet n Wild ราคาไม่แพงด้วยค่ะ คิ้วเดือนนี้นะคะก็มี Favorite อยู่ สอง ตัวค่ะ อันแรกเป็น Brow Gel นะคะ นั่นก็คือของน้องอาชิอาชิตะ Perfect Brow ค่ะ พี่ได้ตัวนี้มานานแล้วอะตั้งแต่แบบไปเที่ยวกับชีครั้งก่อนแล้วก็หยิบมาใช้บ้าง คือเราเป็นคนขี้เกียจใช้ Brow Gel คือประเด็นคือบางครั้งมันต้องแบบแตะลงที่หลังมือก่อน แล้วก็จะเกลี่ยคือมันเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยที่ชอบคือด้วยความที่ เขาเรียกนะตรงตรงปากตรงนี้ของนางอ่ะมันมีพื้นที่พี่จะค่อยๆบีบมาทีละนิดแล้วก็แบบเกลี่ยๆอยู่บนนี้เลยไม่ต้องแบบลงที่หลังมือของเรา แล้วก็ที่ชอบอย่างหนึ่งคือ บางแบรนด์ที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแป๊บเดียวมันก็แห้งกลางอยู่ในขวดแล้วแต่ของน้องไม่เลยคือ ของชีมันจะแบบ เนื้อยังดีเหมือนวันแรกๆต่อให้ที่แบบว่าเราจะทิ้งไว้นานแค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็สีค่อนข้างดีพี่ไม่แน่ใจว่าสีนี้คืออะไรมันไม่มีเขียนที่ที่ขวดถ้าที่ดูอยู่ก็เขียนที่ขวดด้วยนะเจ๊จะได้รู้ แต่ว่า มันดีอ่ะมันเนื้อมันดีพี่ชอบเกลี่ยง่าย แล้วก็ติดทนระดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับ Perfect Brow อาชิตา อีกอย่างหนึ่งคือพีชจะชอบยังไงก็ต้องเซตด้วยฝุ่น แล้วก็ไล่ช่วงหัวคิ้วอย่างนี้นะคะ สีที่ชอบ palette ที่ใช้บ่อยช่วงนี้ก็คือตัว City Color Bold Brow Eyebrow Powder นะคะ หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรนะ เดี๋ยวขอเช็คก่อน medium เนาะ medium คือสีมันแบบดีมากตรงที่สีนี้ก็เข้มกำลังดี แล้วสีนี้ก็คืออ่อนจนสามารถที่จะเอามาไฮไลท์ช่วงหัวคิ้ว แล้วก็เช็ดดั้งของเราได้นะคะ เนื้อดีมากๆค่ะ แบบ pigment แน่น blend ง่ายติดทน ดีดี นอกจากช่วงนี้จะอินกับ cushion แล้วนะคะ พีชยังอินกับ Eye Crayon ค่ะ อันนี้คือ Three Concept Eye Style Nanda Long Wear Eye Crayon นะคะ ได้มาจากทริปเกาหลี แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็อยากแนะนำเลยนะคะ เนื้อมันจะแบบเขาเรียกอะไร เนื้อมันนุ่มเกลี่ยง่าย blend สีสวยติดทนด้วย แล้วก็มันมีความแบบนัวละมุนตามสไตล์นันดาเนาะ สีที่พี่ชอบใช้มีสองสีค่ะ คือ Be Pop แล้วก็ Burn Out เป็นสีที่แบบ เข้ากับ autumn มากๆ มันจะมีความแบบน้ำตาล น้ำตาลอมแดง ส้มๆ shimmer ประกายดีงาม เดี๋ยวพี่ขอสวอชให้เพื่อนๆดูนะคะ สีนี้สวยมาก มันก็ก็ตอนที่ไปเกาหลีลองกับพอดีแล้วแบบ โอ้ยแต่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 ดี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  นี่ สองสีที่แบบชอบนะคะ อันนี้คือ Be Pop อันนี้คือ Burn Out ดีสวย ชอบ เห็นวิงบนตาฉันไหม เห็นเงาบนหน้าฉันไหม ร้องเพลงทำไมไม่รู้ แต่บอกเลยว่าอันนี้ดีมาก ต้องไปโดน ต้องไปลอง มันเหมือนกับเป็นไฮไลท์ที่ ควรจะมีสำหรับสายเมคอัพสายบ้าเมคอัพนะคะ นั่นก็คือ The Balm The Manizer Sister นะคะ มีทั้ง Mary Lou Cindy Lou แล้วก็ Betty Lou นะคะ แต่สีที่ชอบมากที่สุดแน่นอนว่าก็จะต้องเป็น Mary Lou Mary Lou อันนี้นะคะ พีชลงแบบหัวตา ไฮไลท์ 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 โอ้ยสวยมาก มาก ๆ คือจริง ๆ มันเป็นแบบ เนื้อของเขาดี pigment มันแน่น คือพีชเคยมี Mary Lou ในตลับใหญ่ตลับแบบ full size จริง ๆ แต่ว่านางแตกง่ายมากแบบมาก ๆ ก็เลย ต้องลาจากกันไป แต่ว่าพอได้ palette นี้มาแล้วแบบสวยจริง แล้ววันก่อนอะเคยเคยไป เที่ยวกับน้องอะไรวะ วาเลนไทน์แล้วนางคือแบบนางใช้ตัวนี้ปัดให้พี่เบตตี้รู้พี่ไม่เคยคิดจะปัด bronzer ที่มัน shimmer ขนาดเนี้ย แล้วนางปัดทับนิดนึงอะคือมันดูบ่มแดดสวยมาก Cindy Lou ก็สวยมันเหมือนเป็นแบบ top up pop up สำหรับไฮไลท์ที่ลงทับ blush on คือ palette เนี้ยควรค่าแห่งการมีคือดีงามชนะเลิศไฮไลท์ทั้งหมดทั้งมวลในกลุ่มของพีชเลยนะคะ ดีงามกว่า Becca อีกพูดเลย แต่ว่า มันไม่รู้มีอีกไหมอ่ะไม่แน่ใจแต่ว่าถ้ามีก็จัดการนะคะมันราคาไม่สูงมากด้วย ดีงามควรค่าคือควรค่ะ คอนซีลเลอร์ใต้ตาที่ลองใช้แล้วแบบ เฮ้ย เจ๋งโคตรดีมาก นั่นก็คือ Beauty Buffet หรือว่า Gino McCray The Professional Makeup Under Eye Concealer นะคะ หรือว่าคอนซีลเลอร์ที่ทาอยู่ตอนนี้ โคตรโคตรโคตรทนดีมาก คือเมื่อวานเราไม่เคยลองปกติพี่จะไม่ค่อยแต่งหน้าไปยิมนะคะ แต่เมื่อวานเนี่ยลอง cushion ของเธอ แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ตัวนี้ใต้ตา ปรากฏว่าแบบเซตด้วยแป้งฝุ่นนะต้องเซตด้วยแป้งฝุ่นแบบอัดเข้าไป bake เข้าไป ติดทนลืมดีมากคือแบบใต้ตายังคงดูแบบ bright ยังดูแบบคอนซีลเลอร์ยังแน่นดีอยู่ แล้วก็ตัวนี้อ่ะมันช่วยให้แบบหน้าดูกระจ่างใสขึ้นด้วยคือชนะแบบดีดีมากๆ คือมันอาจจะปกปิดไม่แน่นเท่าตัว NARS หรือว่าเออ Cezanne หรือ Canmake อะไรเงี้ยแต่พี่รู้สึกว่ามันพอแล้วสำหรับใต้ตาของเราช่วงนี้เราไม่ได้ใต้ตาแบบหนักหน่วงไม่ได้แพนด้าแบบใหญ่อลังการเวอร์วังมากมาย คือเป็นคอนซีลเลอร์ที่ถูกและดีและต้องไปลองนะจ๊ะ มาถึงลิปที่ชอบในช่วงนี้บ้างนะคะ มีหลายรุ่นแล้วก็หลายแบบเลยค่ะ อย่างแรกก็จะเป็น tint นะคะ ตัวนี้คือ Tony Moly Pokemon Tinted เป็นรุ่นเจลนะคะ สีนี่คือเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ พี่ไม่แน่ใจว่าแบบปกติของเขามีหรือเปล่านะ แต่ว่าตอนที่ไปเกาหลีอะมันมีคอลเลกชันที่เป็น collab กับโปเกมอนพอดี ก็เลยรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆ แล้วมันเนื้อดีมากๆนะคะ สีตัวนี้จะออกแบบพีชพีชนิดนึง แล้วก็มีกลิ่นพีชแบบฟินสุดๆเลยนะคะ สีมันจะแบบไม่ได้แดงแบบแดงแดงทั่วไปอะไรเงี้ย จะมีความแบบส้มๆพีชพีชน่ารัก ทาออกมาแล้วดูสดใสมากๆเลยค่ะ มาถึงลิปที่เป็น everyday shade กันบ้างนะคะ อันนี้จากแบรนด์ L'Oreal ค่ะ สีที่พี่ชอบตอนนี้เลยคือ Chocolate Rouge นั่นเองนะ ก็เป็นสีของคุณแม่ชมที่ทาไปงานเมืองคานนั่นเอง จะเป็นแบบสีเบจโทนน้ำตาลที่มี tint ของความชมพูอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ สวยมากๆ แล้วก็ทาไปเนี่ยยิ่งช่วงนี้ Autumn Winter ใช่ไหมก็จะดูแบบเหมือนเป็นสี everyday ทาง่ายๆ ไม่ต้องแต่งหน้าจัด ไม่ต้องจัดเต็มอะไรมากมาย สีนี้สวยมากเลยค่ะ ไม่พูดถึงลิปที่ทาอยู่ตอนนี้ก็ต้องมีคนถามแน่นอนนะคะ อันนี้เพิ่งได้มาใหม่ล่าสุดไม่นานมานี้เองก็คือแบรนด์ In two it นะคะ สีเบอร์ หนึ่งศูนย์สาม Sugar ค่ะ เป็นสีโทนชมพู หม่นหม่นไม่สดใสไม่ bright เป็นออก nude nude ชมพูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยในในเฉดของ In two It Liquid Lipstick เขาจะมาแบบโทนนูดทั้งหมดเลย แล้วสีนี้พีชชอบมากๆ รู้สึกว่าเป็นสีที่แบบ ใช่ตัวเองสุดๆ <laughs> นะคะเนื้อของเขาอันนี้ต้องแบบรีวิวนิดนึง เนื้อมันไม่ได้แบบ แห้ง matte ไปอ่ะ มันมีความแบบ เห็นไหมยังยังเหนียวเหนียวอยู่นิดนึง แล้วก็หลุดตลอดเวลานะคะ ไม่ต้องคาดหวังเรื่องของความติดทนเท่าไหร่ แต่ว่าสีสวยค่ะ แล้วทาออกมาแล้วมันมันให้ลุคที่กำลังดีนะคะ ให้ปากที่ดูอวบอิ่มขึ้น ก็ราคาไม่แพงอะ่ะ มีไว้ก็ก็ดี <laughs> ช่วงเดือนสองเดือนนี้นะคะบ้าต่างหูมาก แล้วก็แบบชอบความเวอร์วังอลังใหญ่ของต่างหู เพราะพี่เป็นคนแต่งตัวไม่เก่ง แต่งตัวไม่สวยด้วย แล้วรู้สึกว่าการที่มีต่างหูมันทำให้ลุควันนั้นเนี่ยดูแบบดูดีขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบ้าต่างหูมาก ประกอบกับไปเจอร้านหนึ่งที่ มีต่างหูแบบ มันเป็นร้านของฉันอยากจะเป็นเจ้าของร้านนั้นมากๆเลยอะแล้วคือแบบต่างหูใหญ่แบบใหญ่แบบใหญ่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ย คือร้านจะอยู่ที่ Union Mall นะคะ อยู่ชั้นพี่จำไม่ได้จริงๆชั้นสองหรือชั้นสามที่มีบูธของ Casio อยู่ฝั่งห้องน้ำอะก็ไปลองหากันดูเป็นร้านเล็กๆที่ไม่มีชื่อ มีแบบชาว เพื่อนบ้านของเราเป็นพนักงานอยู่แล้วเขาขายขายขายเก่งมากเลยเขาก็แบบลองอันนี้ไหมอันนี้มาใหม่นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยพี่ก็แบบเดินมาเยอะมากแบบทุกครั้งที่ขึ้นไปกรุงเทพหรือไป Union Mall จะต้องแวะร้านนี้นะคะ เราก็เลยมีต่างหูที่เรียกได้ว่าเป็น favorite แล้วกันใส่บ่อยชอบมาก นี่แบบมีเยอะแยะมากมายนี่เดี๋ยวค่อยทำต่างหูคอลเลกชันให้ดูแล้วกันเนาะ อันแรกนะคะคือ Pony with a Rainbow ค่ะ น่ารัก ใหญ่ไหมชอบชอบความใหญ่ คือมันมีความแบบ pony ไง แล้วชอบไง pony อีหางสีรุ้ง Rainbow Dash อย่างเงี้ยเออมี pony แล้วมีสายรุ้ง ซึ่งสายรุ้งชอบอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกมันเป็นแบบ perfect combination จับคู่กันมาได้แบบดีงามมากๆนะคะ นี่ก็ใหญ่ประมาณนี้เองอะ่ะ ก็ไม่ใหญ่มากใส่ก่อนแล้วกัน เขาจะมีอีห่วงนี้หน่อยแต่อันนี้ไม่หนักนะ ไอตัวที่มันเป็นคล้ายๆเลโก้อย่างเงี้ยมันเบา เออ ใส่ไปสวยจบ มันคนบ้า อีกอันหนึ่งที่มีคนชอบเยอะมากแล้วพีชก็ชอบมากรู้สึกมันทำให้ใส่ออกมาแล้วมันมีความสุขอะมันแบบมันดูแล้วแบบมันสบายตายังไงไม่รู้อะนั่นก็คือดอกค่ะ ดอกใหญ่มาก อันนี้เป็นดอกเดซี่คือพี่ชอบดอกเดซี่อยู่แล้วนะคะแบบมันมีความแบบเล็กๆขาวๆเหลืองๆอะไรเงี้ยชอบมาก แล้วมันอันใหญ่ดี อืม ใส่ปุ๊บเนี่ยจบเลย ปังเป๊ะเวอร์จตุคามหรือเปล่าก็ไม่ใช่แต่ว่า ชอบมากนะคะนี่เดซี่ คือราคามันก็อยู่ที่ว่าแบบแพงเหมือนกันนะสองร้อยกว่าบาท แต่ว่า ความสุขทางใจ Wonderpeach ภูมิใจนำเสนอ เทียนหอมที่แบบ <gasps> หอมมากแบบมากไม่ไหวแล้วนะคะ อันนี้จากแบรนด์ Botanique นะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่มีความพาสเทลเวอร์วังอลังมาก กลิ่นนี้ที่พีชได้มานะ อันนี้คือกลิ่นชื่อว่า ชื่อว่า ชื่อว่าอะไร Pink Sugar M มันใหญ่มากอะทุกคน แล้วกลิ่นมันหอมแบบ หอมหวานขนม หอมหวานมาก ดีดีมากดีมากกลิ่นแบบดีมาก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 คือต้องไปลองที่เคาน์เตอร์ของเขาไปลองดมดู คือมีกลิ่นเยอะมากแล้วเป็นกลิ่นโทนแบบ โทนหวานโทนแบบผู้หญิงมีความสุขจุดที่ห้องแล้วแบบไม่อยากให้แม่รู้ถ้าแม่รู้นี่แบบแม่จะด่าเพราะว่าแกจุดเทียนในห้องเดี๋ยวไฟก็ไหม้คือแม่โกรธมากห้ามห้ามจุดให้แม่เห็นนะคะเราก็จะจุดไว้กลางห้องเว้ยแล้วก็แบบปล่อยให้กลิ่นมันหายแล้วก็นั่งเฝ้าเพราะว่ากลัวมันจะมีอะไรมาตกมาโดน <laughs> แล้วก็เก็บแต่มันหอมจริงๆอ่ะแล้วกลิ่นมันอยู่ดีมากๆกลิ่นมันแบบฟุ้งกระจายทั่วห้องแบบฟิน และนี่ค่ะก็คือ Favorite ประจำเดือนตุลาคมพฤศจิกายนของพีชนะคะใครที่เป็นแฟนคลิปนี้อยู่แล้วชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พีชด้วยนะคะแล้วมีคลิปไหนอยากให้พี่ทำก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ